ใส่ลุยใส่ลุย หน้ายางกว้างๆเลย สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับเดี๋ยววันนี้เราพามาดูหน้างานแปลงเมื่อวานครับผมก็เมื่อวานนี้ติดยับเลยนะ นี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวออกซ้ายตัวลั่นเลยครับ JO5 Ecom Remap อ้าววันนี้มีทีมงานน้องสลามา3คันนะครับ เมื่อวานมีเสียต้อมมาคันเดียวแต่ว่าวันนี้มีเสียอ้วนแล้วก็รถเอฟครับผม เสียเอฟเสียเอฟ เสียเอฟอยู่นี่นะพอดีว่าสายลมแตกครับ พอดีไปบิ้วกระบะมานะ นี่เหมือนสะเก็ดไฟมันโดนสายลม อันนี้ก็เสียก๊อฟขับนะครับ FCCJ สศิริพร งานนี้ก็เป็นงานเที่ยวนะครับเพราะว่า สภาพทางเป็นอย่างเงี้ยมันเละนะฮะเลยเป็นงานเที่ยวดีกว่า เดี๋ยวมาดูเมก้าครับ เมก้าเกตันนะคันเนี้ย อีตันเสียเอฟ อ๋อเดี๋ยวให้เสียก๊อฟเข้าไปก่อน วันนี้นั่งงานไปนี้ก็มีแมคโครอยู่2ตัวนะครับก็จะมี323 GC Next Gen แล้วก็ ตัวนู้นก็จะเป็น313นะครับแคททั้งคู่เลย ทีมงานแมคโครโกรวยครับผม ทีมงานเสียเกม มาดูเมก้า เทกันหน่อยครับ เมก้าเกตันนะ เมก้าเครื่อง JO5C ครับ แปลงชุดเกตันแล้วก็ช่วงล่างกระเทย8น็อตนะล้อจะเป็นยางเดี๋ยวนะยางก็จะเป็นไซส์265 70 19 ครึ่งนะครับ แนวยุ่นแนวยุ่น โอ้โหเกตันอัตราทดจัดเดินนิ่งๆนิ่มๆเลยครับ ยิงได้ยาง หน้ากว้างมาด้วยนะ แจ่มเลย โอ้โห เกียร์ถอยแบบรอบจัดมากวันนี้ก็จะมีแผ่นเหล็กมาปูด้วยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีแมคโครรับดินด้วย เทลงหลุมครับผม แล้วก็รถก็จะขึ้นไปกลับหน้าข้างบนนู้นนะครับ โน่นอะ รถเสียเอ็มวัวขุน นี่เสียเอ็มหนองบอครับผม FR 210ไล่ข้างจาก M ติระเบิด พลังเดิม CSK ครับผม CK 210วันนี้พื้นดินก็เริ่ม หน้าดินก็มันเริ่มประมาณนี้ เริ่มจะแข็งๆหน่อยครับ อาการดีขึ้นแล้ว เมื่อวานนี้อาการแย่ครับว่านี่โคม่าแล้ววานนะ โคม่ามากเมื่อวานจมแทบทุกเที่ยวเลยจมโหดเลยครับ นี่ครับ แคทรับดินลงนะแล้วก็โกยดินมาถมครับผม โดยที่ไม่ต้องให้รถดำถอยเข้าไปเทเองนะครับเพราะว่า พื้นเนี่ยดูพื้นดิ เนี่ยคือน้ำมันซึมออกมาเองนะน้ำมันซึมออกมาจากใต้ดินครับ โอ้โหน้ำซึมขนาดนี้ข้างล่างอ่ะมันก็นิ่มไม่เหลือ แล้วรถหนักถอยเข้าไปมันก็จมครับผมอย่างที่เมื่อวาน นี่ทำคันกั้นถอยตกนะครับ นี่ทำคันกั้นเลยทำกาดกันเลย เสียต่อตายน้อย165ครับวันนี้ไม่ได้เอา6ล้อมาวิ่งนะ อ้าว ขอรอให้ เสียเอ็มเข้าก่อนครับ จะได้ไม่ แออัดนะ ตอนนี้ก็เหลือรถ F อยู่คันหนึ่งครับผม ที่ว่ายังไม่ได้วิ่งนะ เดี๋ยวรอเปลี่ยนสลมก่อน วันนี้มองถาการดีขึ้นนะวันนี้มองหน้าทำงานหน่อยครับวันนี้ สบายหน่อยสบายขึ้นสบายขึ้นนะต้องบอกงี้ งานไทยดินวิ่งใกล้ๆครับ JO5 Ecom Remap ตัวนี้145นะ145 Remap โอ้ยได้อยู่นะโอ้ยนี่ พอได้เว้ยพอได้เว้ยพอได้โดดพอได้โดด นี่ เฮ้ย อันนี้เป็นคอมตัวแรกนะเครื่องคอมตัวแรกเลยครับเจนแรกเลย เสียต่อเสียต่อ7630นี่ฮอลแลนด์ไม่คนก็ถ่ายหน้างาน เมื่อวานเสียต่อบอกว่ายอมแล้วเมื่อวานนะ เสียต่อบอกยอมแล้ว จมโหดจริงครับเมื่อวาน จมโหดมากเลย สงสารรถเลยเมื่อวานนะ อ้าวมาชม FC 4G 140ปากก๊อปกันหน่อยครับ สอสิริพร FC 4J 4สูบ JO 5C ครับไม่โม โอ้ย โอ้ย อ้าวดำครับผม ประมาณนี้ เสียบเฟิร์สเสียบเฟิร์สเฮ้ยฟรีโชย นี่ มาดู ล้อ 19.5 นะครับ อันนี้มองแก้มเมืองสูงน่าจะเป็น25นะ มาดูยางใส่ลุยครับใส่ลุยใส่ลุย หน้ายางกว้างๆเลย รอบช้าดีมากเลย ห้า